สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว แปรงขัดมะพร้าวหรือแปรงใยมะพร้าวนะคะ มีทั้งหมดสองรุ่นนะคะ รุ่นไม่มีด้ามและรุ่นมีด้าม จะมีลักษณะกลม ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ สิบสาม เซนค่ะ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ เก้า เซนค่ะ ส่วนสูงความฟูของความฟูของของตัวแปรงนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ห้า เซนค่ะ ส่วนรุ่นที่มีด้ามนะคะ ความยาวจากจากจากหัวแปรงนะคะ ถึง ความยาวจากหัวแปรงถึงถึงท้ายด้ามนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบห้า เซนค่ะ ตัวด้ามเฉยๆ ตัวด้ามเฉยๆจะอยู่ที่ ยี่สิบหก เซนนะคะ หัวแปรงนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด เซนค่ะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด เซน ส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณ ห้า เซนค่ะ แปรงอันนี้เป็นแปรงอเนกประสงค์นะคะ สามารถใช้ขัดทำความสะอาดล้อหรือขัดสิ่งต่างๆได้ค่ะ